ไปกับเธอใน Avril Lavigne Live in Bangkok สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด Impact Arena เมืองทองธานี ซื้อบัตรด่วนที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ สนับสนุนความมันโดย
จากน้ำหนักร้อยกว่ากิโล ตอนนี้เหลืออยู่ที่ แปดสิบ กิโล Slim Art Center ช่วยคุณได้
โปรโมชั่นพิเศษกับ Personal Firming เพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ศูนย์ สอง หก สอง ศูนย์ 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 ศูนย์
คุณก็เริ่มมาเป็นเอเจนต์
ครับ
เริ่มหาคนหาเด็ก
คือจังหวัดแรกที่เอเริ่มเดินคืออาต่อยเคยได้ยินคำพูดไหมว่าดินใดที่ที่ใดมีดินดีมักจะมีต้นไม้งามอยู่เสมออย่างเนี้ย
โอ้โห
ซึ่งเอตอนนั้นดูมีผลงานของคุณอโนชอลหรือใครที่เอเป็นเป็นดาราที่เอชอบ
ครับครับ
เขาก็เรียนมหาลัยขอนแก่นใช่ไหมครับ เอก็เลยแบบเออไปขอนแก่นดีกว่าเพราะว่าอย่างเช่นจุฬาอย่างเนี้ยน่าจะมีแบบว่าคนทำอาชีพนี้หลายคนแล้วเอก็เลยนั่งเครื่องไปขอนแก่น
อืม ไปเองเลยเนี่ย
ไปเองครับเอตอนแรกเอนึกว่ามหาลัยขอนแก่นเท่ากับมอรังสิตคือเล็กๆปรากฏไปถึงเป็นเขาหนึ่งลูกเลยครับแล้วเพื่อนแล้วเอก็ลงรถปุ๊บเอก็ให้เพื่อนเอที่ขอนแก่นมารับ
อ่าอ่า อ๋อใช่ใช่
แล้วเพื่อนก็เอาไปปล่อยเพราะเพื่อนบอกว่าฉันไม่กล้าเดินกับเธอนะฉันอายเดี๋ยวเขาหาว่าโรคจิตตามตามล่าคนเนี่ยเดี๋ยวแล้วเอก็แบบเอก็ถือถุงก๊อบแก๊ปอะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ ตอนนั้นยังไม่มีกระเป๋า